สวัสดีค่ะ ทุกๆคนเนาะค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เขามารับชมนะจ้า กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ค่ะพี่น้อง เขาครัวยามมื้อแลงอีกแล้วค่ะ หลังจากบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินแลงกันมามื้อหนึงเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาว่าเขาสิต้มมัน ต้มจืดกระดูกหมูใส่มะระจีนเนาะค่ะ อันนี้คือมะระจีนเขาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นคืนฉายกับต้นหอมไม่ทะโรยหนาค่ะ นี่กระดูกหมูแล้วก็กระเทียมหัวหนึ่งค่ะพี่น้อง น้ำก็เดือดเลยละจ้า ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ นี่ กระดูกหมูลงไปแล้วเขาก็สิมาปรุงรสกับพี่น้อง ปรุงรสก็บ่มีอย่างไรมีรสดี มีเกลือ มีน้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะซ้ำนี่เนาะค่ะ ช้อนชา รสดีค่ะ หนึ่งช้อนชาครึ่งเนาะค่ะ ขาดรสดีบ่ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนี่มันบ่แซ่บค่ะ <laughs> อิ๊วพวกต้มๆจืดๆแกงๆสิเนาะค่ะรสดีค่ะคันบ่ใส่ปลาแดกก็สิรสดีนี่แหละค่ะ อันนี้น้ำตาลทรายค่ะนิดหน่อยเด้อค่ะกะเอาค่ะ นี่บัดนี้รอกระดูกหมูสุกก็จะค่อยอั่นจะใส่มะระเนาะค่ะ ใส่มะระแบบบ่เฮ็ดให้มันขมคักนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดกระดูกหมูสุกก่อนเนาะค่ะ ให้น้ำกระดูกหมูนัวเข้ากันก่อนเนาะค่ะ กระดูกหมูคือสิสุกแล้วจ้า นี่ อืมน้ำใสติ่งดิ่งค่ะพี่น้องหอมหอมค่ะเขาสิใส่อันซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตาเด็กสมบูรณ์ลงไปเนาะค่ะเพิ่มความหอมค่ะ และจากนั้นเราก็จะใส่มะระลงไปค่ะ น้ำเดือดจังสิใส่มะระลงไปนี่เขาบ่ต้องค้นนะคะพี่น้องคันเขาค้นนี่ มันจะขมมากค่ะนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเขาค้นเนี่ย ถ้าคนนี่เนาะ ถ้าเขาค้นนี่มะระมันสิขมเนาะค่ะนี่ สูตรข่อยเคยต้มมานี่แหละค่ะพี่น้องเคยต้มอยู่ต้มกินมานี่แหละค่ะ อืมหอมได้ที รสชาติคือสิเป็นตาแซ่บแต่น้ำใสติ่งหลิงเราจะค่อยไปใส่ผักอันนี้ตอนมะระสุกเนาะค่ะสิบ่เอาสุกคักปานใดเด้อค่ะพี่น้องบ่เอาจนเละเด้อค่ะ เอาปิดฝาไว้ก่อนค่ะ มาเบิ่งตอนสุกกันค่ะเดี๋ยวสิมาซิมมานี่อืมน้ำนัวได้ทีบ่ขมเลยพี่น้อง น้ำนัวได้ที่แล้ว เรียบร้อยเราก็ใส่ผักลงไปค่ะต้นหอมขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ นี่เพราะว่าคันเขาค้นตอนนั้นเอามาละใส่แหลกๆมันสิขมคักเลยพี่น้องกินบ่ได้ค่ะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะบัดนี้แต่เสียบก็ค่ะกระดูกหมูอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ นี่พอจะมาละอันนอกน้ำห้อนแล้วเขาก็ตักซีมแล้วก็ได้ที่แล้วค่ะนี่พี่น้องแต่เสียบก็ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟค่ะแลงนี่ก็สิกินกับตำบักหุ่งแล้วค่ะพี่น้อง มาจับอันนี้มากินนำกันค่ะต้มจืดนี่นะคะ แล้วก็ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง อืม ต้มจืดมะระกระดูกหมู อืม อืม บ่ขมหลายพี่น้อง ตอนแรกว่าสิตำน้ำพริกกะปินำก็เลยโอ๊ย เห็นบอกแข้งนะ ก็เลยตำบักหุ่งแล้วก็เลยเอาไปรอบหน้าจ้ะน้ำพริกกะปิ แซ่บจ้ะพี่น้อง อืมคันกินกับน้ำพริกกะปิย่างเข้ากันนี่นะ ต้มจืดกระดูกหมูมะระ ไปแล้วจ้ะ เบิร์ดพอดีอิ่มพอดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย